คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรามาถึงที่เกาะสีชังนะสิ่งแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสนั่นก็คือการที่จะพาคุณผู้ชมไปสักการะบูชาองค์เสด็จพ่อรอห้านะครับที่พระราชวังเก่านะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่รายการของเราในวันนี้นะครับผมเพราะว่าที่นี่นะฮะ ท่านนั้นทรงโปรดปรานเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้าอยู่เลยฮะเราไปกันเลยดีกว่าครับไปแล้วเร็วๆเร็วๆ เป็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ไปสักการะบูชาองค์เสด็จพ่อห้ากัน โอ้ ใช่เลย น้องวันนี้มีแววฮะมีแววมากๆน้องครับไหนหมุนหมุนตัวให้พี่ดูรอบนึง อืมเข้าทางเลยเข้าวงการไหมครับน้องอยากเข้าวงการนะไม่ใช่นะเมื่อกี้นี้พี่เห็นด้านหลังตรงนี้นะเขียนว่ายูอามาคุเทศ ยูอามาคุเทศนี่คืออะไรยังไงครับช่วยอธิบายหน่อย
ก็คือเป็นไกด์ในพระราชวังค่ะหรือเรียกสั้นๆว่ามัคคุเทศก์ค่ะ
อืม ครับยูวามาคุเทศก็คือเป็นเยาวชนที่คอยแนะนำสถานที่ต่างๆบนเกาะสีชังแห่งนี้ ประมาณนั้นนะฮะคือพี่ได้ยินมาว่าพอมาถึงแล้วต้องมาสักการะบูชาองค์เสด็จพ่อรอห้าอยากให้น้องช่วยแนะนำได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะหนูก็ชื่อเด็กหญิงอุบลวรรณประจนค่ะ
อ่า อืม
ชื่อเล่นชื่อนกค่ะหนูก็เป็นไกด์ในพระราชวังค่ะ
ครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นม หนึ่ง ค่ะเดี๋ยวจุดแรกนะคะจะเป็นสักการะรัชกาลที่ห้าค่ะส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาเขาก็จะมาสักการะรัชกาลที่ห้าเป็นจุดแรกค่ะรัชกาลที่ห้านะคะก็อัญเชิญโดยกรมศิลปากรค่ะ
อืม อืม
ในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ครับ
จะสังเกตได้ค่ะ เพราะที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นค่ะ ที่อื่นเขาจะนั่งขี่ม้าหรือว่ายืนกันค่ะ
อ่าใช่ใช่
ที่นี่ก็จะนั่งไขว่ห้างและหันหน้ามองทางทะเลค่ะ เพื่อท่านจะได้ชมวิวค่ะ
อ๋อ อิสริยาบถป่ะถ้าจะใช้คำราชาศัพท์ที่ทรงแบบเหมือนแบบสบายสบายเหมือนมาพักผ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ววิธีการสักการะบูชาองค์เสด็จพ่อรห้าทำไงบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีธูปเทียนดอกไม้นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีธูปเก้าดอกค่ะ แล้วก็เทียนหนึ่งเล่มค่ะ แล้วพอจุดเทียนเสร็จแล้วก็ตั้งตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขอพรจากท่านได้ค่ะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอฝากเจ้านินนินไว้กับน้องหน่อยนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสักการะบูชาองค์เสด็จพ่อรห้าก่อนอยู่นิ่งๆนะ
ค่ะ
หลังจากสักการะองค์เสด็จพ่อรห้าแล้วนะฮะจุดต่อไปที่ จะพาไปนั่นคือ
ไปวัดค่ะ ก็จะไปเจดีย์อุโบสถวัดสดังคณิมิตรค่ะ
ไปวัดนะฮะ อัสดางคนิมิตนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่เจดีย์นี้มีอะไรเด่นเป็นพิเศษนะครับคนถึงมาสักการะ
ก็เป็นโครงสร้างของเขาค่ะ
อืม
ก็รัชกาลที่ห้าก็ประพาสที่ต่างๆค่ะ ก็ได้ไอเดียมาจากที่ต่างๆค่ะ
อือ อืมได้ไอเดีย
ก็ได้มาสร้างวัดนี้ขึ้นนะคะ
ได้ไอเดียจากหลายๆที่มารวมกันแล้วก็สร้างเป็นวัดนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ไป แม่ เนียนเลยครับคุณผู้ชมฮะฝากทีแรกแล้วก็ฝากยาวเลยครับ โอ้ย อีกกี่โลเนี่ยครับ
ก็เดี๋ยวจะถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะถึงแล้วนะโอเคฮะพี่แกล้งเล่น ดูซินินนินยังไหวเลยทำไมพี่จะไม่ไหวนินนินไหวไหม อันนี้ก็เราพาเขามาแช่น้ำนะเพื่อให้เขาเย็นสบายขึ้นนะครับผม แช่ไม่ไปไหนเลยทีเดียวฮะนั่งรอกันสักประมาณสามชั่วโมงได้ครับอ่ะ เอาหัวจุ่มลงไปด้วยก็ดีนะอ่ะ แล้วมันก็ไม่ไปไหนอีกเลย หลับด้วยนะ
การตั้งรับในสภาวะอากาศที่ร้อนก็ควรจะระวังสุนัขเกิด heat stroke ก็คือภาวะอากาศร้อนจัดก็ควรจะหาที่ร่มให้อยู่ เตรียมน้ำให้พร้อม แล้วก็คอยดูว่าถ้ามีอาการหอบมากๆ ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์
เจดีย์อุโบสถวัดสดาคนิมิตรค่ะ ทางด้านบนนะคะจะเป็นเจดีย์คล้ายระฆังคว่ำค่ะ
อืม
ส่วนทางด้านล่างจะเป็นตัวอุโบสถค่ะ
อือฮึ ครับ
ด้านในนะคะได้รับอิทธิพลมาจากอาหรับค่ะ
อือฮึ
ส่วนประตูนะคะ ประตูและกระจกสีแนวโกธิกค่ะ
ครับ
ออกแบบโดยเนกาซี่ชาวอิตาลีค่ะ
อือฮึ
ส่วนรอบๆนะคะจะเป็นศิลาจารึกทั้งแปดหลักค่ะ ทำแทนมาจากใบเสมาค่ะเกี่ยวกับคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนทางด้านหน้าก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ นำมาจากประเทศอินเดียค่ะ
ดี
ตำบลพุทธคยาค่ะ
ค่ะ
นำมาโดยกรมหมื่นดำรงราชานุภาพค่ะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยคือต้นที่นำมาจากประเทศอินเดียจริงๆคือต้นที่บริเวณที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงๆอะฮะ
ใช่ค่ะ
ต้นที่นำมาจากประเทศอินเดียถ้าเกิดนำมาปลูกในไทยแล้วส่วนใหญ่จะไม่รอดจะตายหมดมีต้นนี้ใช่ไหมฮะที่รอด
ก็ ข้ามประเทศมาก็ต้นเขาจะเหี่ยวเฉาตายค่ะ ต้นนี้กรมหมื่นก็คิดอยู่เหมือนกันว่าต้องเหี่ยวเฉาตายแน่ค่ะ
อืม จะ อือฮึ
แต่พอเอาออกมาดูก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะก็เลยมาถวายรัชกาลที่ห้าค่ะ
ไม่ อืม อ๋อ
ท่านก็เลยสั่งให้ปลูกหน้าวัดค่ะ
Three little birds sat on my window, and they told me I don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girls that were touching the concrete.
ถัดจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปเป็นอะไรต่อครับ
จะเป็นเรือนผ่องศรีค่ะเรือนผ่องศรีนะคะ
อือฮึ
เป็นเรือนของพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีค่ะ
ครับ
เหตุที่ชื่อเรือนผ่องศรีนะคะ เพราะว่า พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีค่ะ ได้ออกทรัพย์ส่วนพระองค์มาซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่งภายในเรือนนี้ค่ะ
อ
ในืสมัยก่อนนะคะ
ม
เรือนนี้เป็นเรือนอาศัยสถานค่ะหรือเรียกอย่างว่าเรือนพัก
ครับ